สวัสดีจ้าพี่น้อง เนี่ยตื่นแล้ว
ถึงงานแล้ว
มาถึงงานแล้ว โค้งคาวาซากิ เออโค้งมันอยู่ตรงนู้นเนาะ ขี่ขี่เลยโค้งมาหน่อยหนึ่ง บริษัทคาวาซากินะพี่น้อง คันจับมามันสิขึ้นจั่งซั้น ขี่เลยมาหน่อยหนึ่ง เป็นเดินแบบเดินใหญ่เลยล่ะ คุณ
อืม
แม่นเดินกว้าง
พื้นที่ใหญ่นะครับ
พื้นที่ใหญ่มื้อนี้
พอๆใหญ่
แล้วก็เป็น เป็น เป็นหินเป็นอันนี้เนาะ เป็นหินน้อยหินหยัง พื้นที่บ่เละมื้อนี้ โอ้ย หิวข้าวเดะ
คันคัน
เมื่อคืนมานั่น จักเบอร์อิหยังขี่เลี้ยวผิดตั้งสามเทื่อเมื่อคืนนี้
เลี้ยวไปไส
เอ้า ขึ้นสะพานเด้ มันมีสามแยกเนาะ จริงๆมันต้องแยก มันต้องเลี้ยวซ้ายสุด แต่ว่าไอ้แคทไปเลี้ยวเลนกลาง เข้าเลนกลาง
อืม
มันก็ไปอ้อมอยู่บัดนี้ โอ้ย เสียเวลาตั้งบักหลายเทื่อเมื่อคืนนี้ จักเบอร์จักจั่งใดไปเลี้ยวผิดตั้งสามเทื่อ ศูนย์ก็ศูนย์ ตรงนี้เป็นที่ที่บ่แม่นที่แรกเลยบ่ของระยองที่ว่าไอ้พ่อปอมานำหม้องนี้นะ ที่แรกนึกว่าเล่นอยู่หม้องอั่นป่ายางที่แรก
เฮ็ดอิหยังเลยลืมไป อืม
อื้อ กินให้มันเบิดแหน่
โอ้มันหยาบประสาทปะนี่
บ่แล้ว ยังคือเก่า คงรสเหมือนเดิม หิวข้าว เอาขนมไปยำท่า <laughs> ไปพักรีสอร์ทไฟก็ดับ
อืม
ดับบัดทีนี้อิหยังมันคือมันคือตัดน้ำไปนำ
เอามาใส่อันนี้เหรอ
ฮะ
จั่งซั้นมันอุ่นน่ะ
แนวใส่น้ำอุ่นอยู่แต่ว่าน้ำมันก็ต้องไหลอยู่แหม แต่อดีตคันไฟดับก็คือน้ำอิหยังตัดออกเบิดเลย
ใจเขาบ่ไหลมั้ง ใจก็ต้องใส่ไฟไหม
อืม ดีแล้วไอ้แคทอาบน้ำเสร็จพอดี ใครอยู่อั่น ไฟยังมาเร็วเกือบมานะบ่ได้อาบน้ำ
อืม
แค่ไปเคาะเบิ่งน้ำบ่ไหลว่าซั้น ใครอยู่ถามกันแป๊บหนึ่งไฟก็มาพอดี เพิ่นก็เลยได้อาบ บ่ซั้นป่านนี้ก็บ่ทันได้มา
อืม
เพิ่นว่าให้ออกอัน นี่เนาะ สี่โมงเนาะ รีสอร์ทออกได้ แต่ว่าอันนี้เราอยู่เลตมาตั้งครึ่งชั่วโมง ใครอยู่เพิ่นบ่มาถามบ่มาหยัง เพิ่นก็สิรู้อยู่ล่ะมั้งว่าไฟมันดับน้ำมันบ่ไหล
เพิ่นเข้าใจ
อาจู อาจูกับไอ้วัดก็ทักมาถามพากันพักอยู่ไสอยู่ไสว่าซั้น ไอ้วัดแต่ว่าไอ้วัดนั่นไอ้ เพิ่นจองห้องไว้เนาะ เพิ่นว่าอ้าคืองามคือเลิศแท้ว่าซั้นถ่ายห้องให้เลาเบิ่ง
อืม
เลาอยู่ห่างจากงานแค่สี่โล รถผู้ใด
เทอราปีอัน
โอ้ เบิ่งแหน่แต่รถเขาบักสูงกว่าเราเขายังเกือบจำมิด ของเราแฮ่งต่ำต่ำหนึ่ง
อืม
รถไอ้โอมน่ะบ่
อืม
โอ้ยต่ำเนินต่ำเนิน เออ
ทำอะไรจอดนี่ ตัวอย่างเอามาอาบ
โอ้ยพากันไปนอนอยู่อันนั้นบ่
ผู้ใด
อยู่อันน้ำปั๊มน้ำมัน <laughs> อาจูก็พากันเนาะจอดนอนอยู่ปั๊มน้ำมันเมื่อคืนนี่บ่ไหว
บ่ไหวเนาะ
อืม ที่แรกเราทักถามว่าอั่นอาจูมาหรือยังเราเพราะว่าเพิ่นออกมาก่อนเราเนาะ นึกว่ามาฮอดงานฮอดหยังแล้ว
มันไปให้สักใด
พบ หึ
ไปเบิ่งระเบียบบ่
หือนอนปั๊มน้ำมันผมบ่ไหวครับพี่ก็เลยพากันจอดนอนว่าซั้น
เขาเจ้าขึ้นเต้นขึ้นร้องนำนี่
อืม
ถอยถอย
เทิงเต้นเทิงร้องก็ต้องมาขับรถเองพี่น้อง
ถอยถอย เอาอหย่างคือลิ้นๆลงมาแล้ว
ว่าจะมาอาบน้ำเนี่ย
นี่ก็ไม่นี่นะต้องอาบแบบนี้นะ
ตื่นหรือยัง
ล้างแต่หน้าก็พอนี่
ไม่ลาแต่หน้าเลยเดียวนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
<laughs>
ว่าการจอดนอนอยู่เทั้งอันทางด่วนไหมพี่
คอยว่า
หัวแต่มาฮอดบ่นี่
ฮอดโดนเหรอครับ เมื่อคืนนี่จอดนอนหมองกันข้างทางสองเทื่อผมบ่ไหวแฮง
อาจูก็ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันว่าซั่น
ครับ
เมื่อคืนนี่อันนี้ก็ยิงมานี่เลย ยิงมาบัดทีนี้มาอั่นขี่หาห้องพักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
มันเต็มหมด
นอนอิ่มปะ
นิดหน่อย
หลับๆตื่นๆเนาะ
ก็เรียกว่าวันนี้นะฮะล้างแค่หน้าพอนะไม่ได้อาบแล้ว
<laughs>
คือว่าสลับกันครับจ้ะ
อ่ะ
สลับกันครับ
อันนี้ก็นอนแล้วเบิดเลย
เหรอ
ก็เห็นรถน่ะ
นี่เด้อาบนี่เด้ อาบน้ำเพิ่นนี่คันแม่นอาบได้
อืม อาบเลย
อาบ ว่าได้อาบกับซับผมก็พอตอนนี้
เออ มันอาบได้อยู่
ผมสิสระให้หยังที่ผมสิเสร็จผมอยู่มันติ
เหนียวเลย
แต่ว่ามันมีห้องน้ำอยู่นู่นแต่ว่าบ่รู้อันเขามีให้อาบบ่
สองมันอยู่ผมเอาไปเบิ่งเมื่อกี้นี้
บ่
ขี่รถไปอาบปตทสิ
ปตทบ่มีให้อาบ
เมื่อกี้ก็มาจากปตทแล้ว
มันบ่มีให้อาบ
แต่ว่าเนี่ยไอ้นนท์ไอ้นนท์ไปอาบนี่แล้วส่งรถที่สารมาพูดยั่วไปอีกเกือบยี่สิบโลหมดแล้วโอ้ไปดอก
อันนี้ก็พากันมาแต่พู้นทางพู้นล่ะ
เรา เป็นลุงละอาบ
เขาก็พากันอาบอยู่หั้นล่ะ
ไปอาบนั่นน่ะผู้ชาย
อาบแรกๆคนละมันมืด
เออมืดมืดพากันไปจักคนน่ะ
ครับ
ไปจักคน
มาสองคน
ไปกินจีนน้อยมาเหรอ
ใช่เมื่อคืนพี่ว่าพาไปกินตีน้อยมา
<laughs>
แล้วก็พี่ว่าก็ไปพี่ว่าก็เลยหาฟังเลยว่าพี่ว่าไปก่อนเลยเด้อ
แล้วอันนี้
ผมว่าแห้งครับ
แล้วขับแล้วขับรถเร็ว
ไอ้วัดแล้วเก่งแล้วขับรถ
เงืดล่าไปแล้วมาบอกว่าไปแล้วขับเหยียบปื้อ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 
แล้วเว้าแล้วลายไปพูดเดียวแล้วแล้วก็ด่าคนเผยผู้ใดขับกระสาตกอยู่หน้าแล้วก็ด่าเขาแล้วก็บ่หิวนอนดิ
<laughs> โทรอันประชุมสายกันมื้ออั่นเราไปทะเลหั้นล่ะ
เออ
โทรมาเลาก็ด่า
เพราะยังว่าเราสิ เราสิบ่
เราไปเรื่อยเรื่อย
เราสิบ่เงียบไว้การขับรถสิจมมอมอแม่แม่ไป
มันจั่งว่าง่วงนอน
แล้วแล้วแบบเราเหยียบดิเราเหยียบเหยียบเหยียบเลยเขาเขารถคันหน่อยแล้วเขามาตามบนนั้นเลย
อืม แม่นเราเขาเขาเราสูงแล้วมันเหยียบพุ่งพุ่งไปเลย
รถรถเขามันแรง
เนี่ย ก็เลยเอออัน เราไปก่อนเลย
<laughs> อันนี้ที่แรกอะขับตามมาไอ้เบียร์ไอ้ช้างเดะ แต่ว่าเพิ่นขี่ช้าโพด เพิ่นขี่อยู่หว่างร้อยหรือเก้าสิบ
เนี่ย
บัดเราแบบคันขี่จั่งซั้นเราย้านเราหิวนอน เราก็ต้องรีบเหยียบรีบรีบให้มันลงจาก อั่น ทางด่วนหั้นนะ เราจั่งแบบเออหิวนอนก็จั่งเข้าปั๊มเขายังได้ คันอยู่ทางด่วนก็จักสิไปจอดจั่งใด
ผมว่าแม่บอกงานนั่นเราพี่ผมจอดฉุกเฉินนะครับ
ตื่นจากโมง
เออมันจะมีหม้องกว้างกว้างอะ
ตื่นมาจากโมงขี่รถต่อ
เสาร์วันเจ็ดโมงแปดโมงผมบอก
<laughs>
แล้ว
ตื่นมาแต่ว่าแดดแย่งตาเนาะขนาดแดดแย่งตาเราแบบคุณขับมาผมง่วงไหมพี่เราแบบ ง่วงมิแต่สิหลับเอ้าไปเลยจอดอีกจอดนอนอีก
มันต้องเราขับรถยามกลางคืนเราต้องซื้อพวกบักขามหรืออิหยังเปรี้ยวเปรี้ยวไว้ หรือลูกอมอิหยังที่มันเย็นเย็นจั่งซี้ แม่นมันต้องมันต้องเฮ็ดให้มันส่วงอยู่ตลอด
ใจแห้งเลย
ไปน้ำกันหรือว่าต้องเปิดเพลงหรือว่าเว้าเว้าน้ำกัน
อันนั้นก็นอนไปเลย
ไอ้กะ เขาคุ้มโปกันรับเลยเหรอ เราสุดเทีย
ใครอยู่อันนี้มันบ่นอน
เออ
มันก็เปิดหนังกล่อมนู่นนั่นนี่กล่อมกันไปเมื่อคืนนี่
เออ ที่ว่าคือทางด่วนยาวๆนี่ผมคิดอย่างเลยสิง่วงนอน
โอ้ยยาวเลยแหละ ทางด่วนบ่แม่นเป็นชั่วโมงพู้นบ่
เออ
เอาซั้นล่ะพี่น้องจั่งซั้นคลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า